เหรียญบัวใหญ่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อทองแดงปี 2522 กดไลค์กดหัวใจแคปไว้เป็นความรู้ได้นะครับ ตามพื้นเหรียญเป็นกระแสรัศมีคมชัดจากแรงปั๊ม อยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ เม็ดตาหลวงพ่อเม็ดเล็กคมชัดลึก พื้นเหรียญด้านล่างหน้าเสือจะเป็นกระแสรัศมีจากแรงปั๊ม มาดูด้านหลังจำรอยปิ้นเจาะหูเหรียญ พื้นใต้รอยเจาะหูเหรียญก็เป็นรัศมีจากแรงปั๊ม ด้านหลังเป็นหนังสือจมตามร่องขอบเหรียญจะเป็นเส้นรัศมีคมชัด และก็ตามตัวหนังสืออักขระเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะขอบตัดละเอียดมีฉีกขาด จดจำตรงรอยฟันตัดตรง 4 นาฬิกานะครับ แล้วก็จำฟันตัดตรง 8 นาฬิกาจะเป็นร่องลึกเห็นได้ชัด แล้วก็สุดท้าย 12 นาฬิกานะครับ